เอามาต่อเลยฮะต้อนไว้ไปให้แม่นะฮะ จ๋าขอบคุณนะครับคุณแม่โอ้โหเยอะมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ได้แน่ๆอย่าว่ารังแกรังแกเลยแม่หนู แม่เราคนจนขาดคนเลี้ยงดู ฉันเองขาดถึงอยากอยู่ใกล้ สาว ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ยอมแทน ขอเป็นแฟนเป็นแฟนนะน้องยาว ที่ลูกน้ำมันพ่อนั้นน้องยาวเหลือแต่แม่ สาว จงเป็นดู ใครเขาก็เกลียดชังเพราะว่าจนจางจีบสาวไม่อยู่ ขอโทษที่โปรดเอ็นดูจีบสาวไม่อยู่เลยต้องนอนทาง ให้เห็นก็เป็นกาไก่ ความอยากได้น้ำลาย ไหลริน ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ไปบ้านเรา เอาไปหุงข้าวหุงข้าวให้แม่กิน แม่เราคนจนขาดคนโสพินถ้าได้สมัยหุงหากินคงดีใจตลอดตา ใครเขาก็เกลียดชังเพราะว่าจนจางจีบสาวไม่อยู่ ขอโทษที่โปรดเอ็นดูจีบสาวไม่อยู่เลยต้องนอนทาง ให้เห็น ก็เป็นกาไก่เพราะความอยากได้น้ำลาย ไหลริน ตอนไว้ตอนไว้ตอนไว้ไปบ้านเรา เอาไปหุงข้าวหุงข้าวให้แม่กิน แม่เราคนจนขาดคนโสพินถ้าได้สมัยหุงหากินคงดีใจยอดตา แม่เราคนจนขาดคนโสพินถ้าได้สมัยหุงหากินคงดีใจ ยอดตา ขอบคุณครับขอบคุณครับกล้องครับแม่ ชอบกันจริงไอ้ตัวน้ำลายไหลเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับเมื่อกี้แอบจับมือแดนเซอร์เหรอ เมียอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ จ๋าใจเย็นสิหลายคนใจเย็นขอบคุณครับ วัยรุ่นอย่าใจร้อนเลยขอบคุณครับ โอ้โหโทรศัพท์โคตรเฟี้ยวเลยโนเกีย กล้องไหนแม่กล้องไหนกล้องไหนดีกล้องไหนกล้องไหน กล้องไหน ไม่มีกล้องแล้วจะหันไปยิ้มทำไมอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ไม่มีกล้องนะจับก็หันไปยิ้มอยู่คนเดียว ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้าจ้าจ้า จ้าอ๋อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง จ้าจ้า อ๋อเห็นหวยกินใช่ไหมวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เอาแบ่งกันหวยขอบคุณครับไหนไหน หวยกินอาจารย์นักดนตรีก็หวยกินแต่แบ่งกับอาจารย์ด้วยเนี่ย นี่อาจารย์ไม่อดตายแล้ววันนี้ เพิ่งมาขอบคุณครับแม่ แทงไปเยอะสิท่าแทงไปเยอะสิ ขอบคุณครับ มา ขอบคุณครับ ใครไม่มีกล้องไม่ต้องหันไปยิ้มนะหนูต้องหากล้องไม่เจอ ยิ้มมองหน้าดวงเดียวเท่านั้นนะ จ้ารอแป๊บนึงอ่ะมากล้องไหนอ่ะกล้องนี้โอเคมีกล้องแล้วนะโอเคมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย แม่หันไปแม่ฟังลูกด้วยได้ลูกก็เรียกอยู่นะ ครับโต ขอบคุณครับ มา ขอบคุณครับ อะไรฮะ อะไรนะ ปีนี้ไปทับกระดานไหมไม่เคยไปสักปีเลยแม่ จริงบ้านหนูเคยไปเหรอ ใช่เหรอ หนูเคยไปด้วยเหรอเคยใช่ไหม ไปเอง แต่ว่าไม่เคยไปแม่ไปถ่ายใครมาขอบคุณครับ หาไปนะแม่หาก่อน ขอบคุณครับถ้าเห็นคนใส่แว่นไปแล้วอั้นหมดไม่ได้นะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ได้ครับขอบคุณครับ